อ้าวเป็นอะไรล่ะสบิ้ง
ปลาไหลคุงมันร้อนอ่ะทำยังไงดี
ร้อนก็ไปขั้วโลกเหนือสิ
พ่อมึง เนี่ยแล้วใครตั้งชื่อว่าปลาไหลคุงเนี่ย
กูเองนี่แหละ กูตั้งชื่อกูเอง เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะหาของวิเศษให้ เป็นคู่แข่งโดเรมอน
มึงมีของ มึงมีของวิเศษเนี่ยปลาไหลคุง
มีมีกระเป๋าอยู่ที่ตรงก้นเนี่ยแหละ โอเคเดี๋ยวจะหาของวิเศษให้แป๊บหนึ่ง นี่เลยเครื่องทำสเลอร์ปี้อเนกประสงค์สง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 
ไหนอ่ะอุ้ย นี่อะไรอ่ะ
อ่ะ เครื่องทำสเลอร์ปี้อเนกประสงค์ไง
สเลอร์ปี้จะทำทำไมเซเว่นก็มีไปเซเว่นดีกว่าปลาไหลคุงไปเซเว่นปะ
โอ้อย่าให้กูไปเลยแค่นี้กูก็อายจะตายห่าอยู่แล้ว
<laughs> สมน้ำหน้า ไม่แข็งอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว ว่ามันไม่แข็งอีบอกก็ไม่เชื่อ กำลังอ่านการ์ตูนสนุกอยู่เลย มามา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามา review ของกันนะคะ ซึ่งแป้งได้ซื้อของอันนี้มา เขาชื่อว่า อ่า อะไรวะ เอาเป็นว่ามันชื่อว่า Slurpee แล้วกันนะ Chill Factor นะคะใช่ปะ
ราคาเท่าไหร่
ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท <laughs> ก็วันนี้ปลาไหลคุงเขาก็แนะนำให้เราซื้ออันนี้มานะคะ
อ่า
เป็นเครื่องทำสเลอร์ปี้อเนกประสงค์ที่ทำได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็หลายๆครั้งที่เราไปเซเว่นหรือว่าไปตามห้างสรรพสินค้าแล้วแบบมันยังไม่สุกอ่ะ มันยังไงอ่ะ มันยังไม่แข็งอ่ะ <laughs> เออ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะกินได้ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยมันดีมากๆ ตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนก็เป็นถ้วย เป็นถ้วยน้ำมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหลอดแบบนี้ให้มา นี่นะคะ แล้วก็จะมีฝาปิดนะคะ วิธีการทำเนี่ยก็ทำง่ายมากๆ เพราะว่าเราแค่เอาไอ้เจ้าถ้วยนี้เนี่ยไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วก็เสร็จเรียบร้อย เราก็หาน้ำผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยแป้งก็ให้เพื่อนๆเลือกไม่ว่าจะเป็นแบบว่าน้ำอัดลมก็ได้นะคะ น้ำมะเขือเทศดอยคำ <laughs> ใครจะเอามาทำเนี่ย น้ำมะเขือเทศหรือว่าน้ำโค้กก็ได้อะไรอย่างนี้ เออ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาทำกันดูเลยแล้วกันนะคะ แป้งเนี่ยเลื เป็นอ่าน้ำโค้กแล้วกันเนาะ เพราะว่า แบบสเลอร์ปี้แป้งก็ชอบกินเป็นโค้กอะ โอเค เมื่อเราได้น้ำอ่าน้ำโค้กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาเทใส่ในนี้เลย
ไปเดี๋ยวโดนหาง
ไปสิ ไป เดี๋ยวก็สกปรกหรอก นี่นะคะ แล้วเราก็เทไปอย่างนี้ คือตอนแรกอะเทอะไม่ต้องเทมันเยอะก็ได้ เทประมาณทีละนิด นิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็บีบมัน เห็นไหม ข้างๆตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นซิลิโคนหมดเลยนะคะ เราบีบมันเรื่อยๆ ค่อยๆบีบมัน เดี๋ยวแป้งวางนี่ก่อนนะ ตอนนี้ฟองมันฟูอยู่ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ไว้ ใส่ไม่ต้องให้มันล้นมากอะ เพราะว่าพอมันล้นมากเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะแบบ อุ้ยฟอง เดี๋ยวดูด อืม โอเค เมื่อกี้มันเป็นฟองเจ้าปัญหา พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราบีบไปเรื่อยๆ พวกน้ำแข็งอะที่มันเกาะอ่าข้างในอะค่ะ แป้งไม่แน่ใจว่าข้างในมันเป็นซิลิโคนหรือเป็นอะไรนะ แต่ว่าเราไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องทำอะไรเลย คือมันเป็นเครื่องนี้อัตโนมัติเลยอะ เนี่ยเห็นปะ ลองดูดิ มันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งไหลออกมาละ ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นสเลอร์ปี้แหละ จริงๆเขาเรียกว่าสเลอร์ปี้ใช่ไหม แต่แม่แป้งไม่ให้เรียก แม่แป้งบอกว่าสเลอร์สเลอร์ปี้มันทะลึ่งไป เรียกว่าสเลอร์ปี้แทน <laughs> นี่นะเราบีบไปเรื่อยๆแบบนี้ น้ำแข็งเนี่ยมันก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยพอใจแล้วเนี่ยก็ทานได้เลย แต่ว่าแป้งเนี่ยอยากให้มันแบบหมดกระป๋องนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำแบบถ้วยใหญ่นะคะ เราบีบไปเรื่อยๆ มันก็จะเหมือนแบบ เหมือนบีบอะไรออกมาสักอย่างเนี่ย อย่ามายุ่งอีปลาไหล <laughs> เห็นไหมว่ามันเป็นสเลอร์ปี้แล้วอะมันเร็วมาก แล้วคือเราสามารถกินได้ก็คือครั้งหนึ่งแช่ แช่น้ำแข็งหนึ่งครั้งก็สามารถทานได้หนึ่งรอบ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งเราสามารถ อันนี้ก็จะได้เป็นสเลอร์ปี้แล้วเห็นไหม เฮ้ย แค่ขยำอะ
โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
มากอะนี่
ไหนลองชิมดิ
ใช่ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม
อ่า เป็นไงบ้าง
อูมามิ
เหมือนสเลอร์บี้ไหม
เหมือนมาก โอ้โห ต้องขอขอบคุณปลาไหลคุงมากเลยนะคะ ที่ ยัดเยียดให้ซื้อเครื่องนี้ ตอนแรกเนี่ยแป้งจะไม่ซื้อนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย
แหม
แต่จริงๆ คือแป้งชอบกินสเลอร์ปี้แล้วมันแบบ ไปแล้วมันไม่สุกทุกทีเลยอ่ะ มันไม่ มันเครื่องมันบอกว่ายังทำงานอยู่อย่างที่เห็นในคลิปนี้นะคะ ในวันนี้เนี่ยแป้งก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้เนี่ยแป้งบอกเลยว่าไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ นี่แป้งซื้อมาจากเซ็นทรัล ก็เซ็นทรัลก็มีตรงแผนกของเล่นนะคะ เขาก็จะมีขายเป็นแบบเหมือนเป็นอ่า แกดเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้ ใช้ดีจริง นี่ลองทำมาแล้วประมาณสองรอบ <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย